แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สำหรับส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตปั่นละเอียดนะคะ 1/2 ถ้วยตวง ผงโกโก้นะคะ 1.5 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1/4 ช้อนชา แล้วก็เป็นผงฟูนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายอีก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสูตรหวานน้อย ถ้าใครอยากจะหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ ให้เข้ากันดีก่อน แล้วก็วันนี้แม่บ้านรีวิวใช้ไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ เทลงไปเลย ตีให้แตกก่อนเนาะ วันนี้เราได้ไข่เบอร์ใหญ่มานะคะ มันเป็นเบอร์ 1 ปกติใช้เบอร์ 2 นะคะ แต่ว่าหาไม่ได้ก็เลยใช้เบอร์ 1 แทน อันนี้จะเป็นวานิลานะคะ ใช้ของอเมริกานะคะ 59 บาทขวดนี้นะคะ ประมาณสัก 1 ช้อนชา ค่อนข้างแพงอยู่เนาะ <laughs> ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นนมจืดไขมัน 0% นะคะ 50 ml แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับบราวนี่สูตรนี้นะคะ เป็นสีแดงผสมอาหารนะคะ สักครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะก็คนทั้งหมดนะคะให้เข้ากันค่ะ พอคนไปสักพักนะคะ รู้สึกว่าแบบมันจะเหลวเกินไปนะคะ อาจจะเป็นที่ไข่นะคะ ไข่เบอร์ใหญ่ไข่ขาวมันเยอะเกินไปเนาะ จากนั้นนะคะแม่บ้านรีวิวก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้ข้าวโอ๊ตปั่นละเอียดนะคะ อีกครึ่งถ้วยตวงก็รวมทั้งหมดเป็น1ถ้วยตวงเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งสำหรับบราวนี่สูตรนี้เขาบอกว่าต้องใส่นะคะ นั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ สักครึ่งช้อนชานะคะ เขาบอกว่ามันจะทำให้เนื้อบราวนี่แบบเป็นเหมือนกำมะหยี่ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะเราใช้เป็นถ้วยฟอยล์นะคะ รูปทรงหัวใจนะคะ ให้มันเข้ากับช่วงวาเลนไทน์นะคะ ทาน้ำมันนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันคาโนล่า ใครจะใช้เนยก็ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟสักประมาณ 170-180 ประมาณนี้เนาะ วอร์มไว้รอเลยค่ะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดลงไปค่ะ เอาสักประมาณ 2/3 นะคะ ของถ้วยเนาะ ไม่ได้หนามากนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อน จากนั้นจะไปเตรียมในส่วนของครีมชีสนะคะ วันนี้ใช้ครีมชีสยี่ห้อฟิลาเดลเฟียนะคะ เป็นสูตรที่ไขมันต่ำนะคะ กระปุกนี้นะคะ ถ้าแคลอรี่ก็ประมาณสัก 400 นะคะ ปกติสูตรทั่วไปปกตินะคะ ของตัวนี้มันจะอยู่ที่ 800 กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะลดไขมันลงอีกสักประมาณ 40% ได้เนาะ เขาบอกว่าอย่างนั้นเนาะ เราใช้ประมาณสัก 150 กรัมค่ะ เอามาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ มันจะได้แบบตีแตกง่ายเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ แนะนำให้ใช้เบอร์ 2 นะคะ ไข่ไก่มันจะได้ไม่เหลวเกินไปนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 1 แต่ว่าแม่บ้านรีวิวตักไข่ขาวออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราใส่ไข่ขาวแบบทั้งฟองมันเป็นเบอร์ใหญ่มันจะเหลวเกินไปเนาะ แล้วก็ให้เราใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำตาลหญ้าหวาน แม่บ้านรีวิวใช้ไปทั้งหมด 3 กรัมนะคะ อันนี้ก็จะหวานน้อยนะคะ เพราะว่าตัวครีมชีสเนี่ยเขาก็จะมีความเค็มเนาะ แล้วก็ให้เรานะคะตีส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปราดบนหน้าตัวบราวนี่นะคะ สีแดงของเรานี่เอง ตักใส่เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ เขียนลวดลายได้ตามชอบเลยนะคะ ก็จะได้นะคะ ทั้งหมด 4 ถ้วยเนาะ จากนั้นนะคะก็นำเข้าเตาอบนะคะ เราอบไปสักประมาณ 35 นาทีนะคะ ก็ลองเช็คสุกดูเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เหมาะกับที่จะเป็นของขวัญนะคะ ให้เพื่อนให้คนรักนะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้เนาะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราทำเองด้วย ก่อนที่จะทำนะคะ แม่บ้านรีวิวก็ลองไปซื้อเขามาทานนะ ชิ้นเล็กๆ 20 บาท ก็ถือว่าราคาสูงอยู่เนาะ ทำกินเองรสชาติก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แถมเราควบคุมวัตถุดิบได้เองด้วยเนาะ นี่ค่ะ กล่องมันก็จะมีฝาปิดแบบนี้นะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนฝูงคนรักได้เลยนะคะ ทำไม่ยากเนาะ เนื้อมันก็จะหนักๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวโอ๊ตเนาะ มันไม่เหมือนแบบแป้งทั่วไปนะคะ ที่แบบ บีบออกมาแล้วมันจะเป็นเบาๆนะคะ ตอนนี้จะเนื้อหนักกว่าหน่อยนึงเนาะ รสชาติก็โอเคนะคะ คือไม่ได้หวานมากนะคะ คือส่วนตัวแม่บ้านรีวิวจะไม่ชอบแบบขนมที่มันหวานมากๆนะคะ คือที่ทำกินเองนี่ส่วนตัวเลย เพราะว่าขนมส่วนใหญ่ที่ไปซื้อทานนะมันจะหวานมากนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบกินหวานขนาดนั้น ก็เลยทำเองดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของครีมชีสนะคะ เขาจะเค็มหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เค็มมากนะคะ มันก็จะตัดกับตัวน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ก็รสชาติโอเคเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมากนะคะ วาเลนไทน์นี้ก็ลองมาทำให้คนรักทานดูนะคะ ยังมีเวลาอยู่เนาะ ทำไม่ยากด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ